สวัสดีครับ รีวิวนะครับผม แอล สามสิบ แอล สามสิบ นะครับผม เล็กกว่า แอล สามสิบหก นะครับ แต่เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับผม คันนี้ติดตั้งชุดเทอร์โบ อ่าโบเล็กนะครับ เทอร์โบเล็กลูกค้ามีปลายท่อของช่างบิ๊กอยู่แล้วนะครับผมลูกค้ามาติดตั้งหน้าร้าน ร้านเราก็อยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับ ก็โบเล็กครับผม พิมพ์นิยมนะครับผมติดตั้งง่ายเห็นไหมครับผมตรงรุ่นงานสวยๆเนียนๆออกที่เดิมนะครับผมไม่มีดัดแปลงรถนะครับตรงรุ่นทุกอย่างนะครับงานสวยๆนะครับผม เก็บด้วยท่อยาง วาย เอช บี นะครับผมของแท้รถแข่งนะครับผมแบรนด์นิยม แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติม สปริงซิ่งหนึ่งชุดนะครับ นี่ครับผม เพิ่มเติมสปริงซิ่งหนึ่งชุดนะครับคันนี้ผมจัดให้รอบ สามพันห้าร้อย นะครับผมเบิ้ลตัดสับระเบิดแน่นอนนะครับผมไม่พังดังแน่นอนนะครับผมคันนี้ก่อนเราจะมาฟังเสียงกันนะครับผม สำหรับโบเล็กก็ใส่สปริงได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่ามันแต่ก่อนผมมองว่าถ้าเราใส่สปริงความทนโบเล็กมันจะหายไปนะครับแต่ ยุคสมัยทุกวันนี้นะครับ คือ คำว่าของมันต้องมีเนาะ ของมันต้องมีถ้าไม่มีไม่ได้เหมือนไปไม่สุดนะครับผม เราก็ได้ทำตามใจลูกค้าแต่เราก็มาปรับเปลี่ยนปรับโฉม ในสเปคเทอร์โบของเรานิดหนึ่งเพื่อให้มันรองรับกับสปริงนะครับ ส่วนสปริงนี่ก็ชุดละสี่ร้อยบาทนะครับผมของช่างบิ๊กนะครับผม ก็คันนี้จัดรอบ สามพันห้าร้อย ไปนะครับผม นี่ครับผมก็พร้อมติดตั้งโบเล็กสำหรับคนงบน้อยนะครับชุดโบเล็กก็ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท โบเล็กงานสวยๆนะครับสวยๆออกที่เดิมทุกอย่างไม่มีดัดแปลงรถนะครับฟังเสียงกันสักหน่อยนะครับ ครับผมเสียงประมาณนี้งานหนักงานลุยสบายๆเอาอยู่นะครับผมไม่ร้อนแน่นอนนะครับ โอเคครับเบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับผมชุด เก้าพันห้าร้อย บาทเพิ่มสปริงชุดละสี่ร้อยบาทนะครับผมถ้าเป็นรุ่นนี้แนะนำรอบ สามพันห้าร้อย สูตรช่างบิ๊กนะครับผม ไม่ว่าจะใช้งานอะไรก็ไม่มีผลนะครับผมถูกใจไม่มีคำว่าแพงศรัทธาที่ไหนเขาว่าทำที่นั่นนะครับผม โอเคครับผม หลังจากลูกค้าดูรีวิวจบแล้วนะครับผมนี่ครับช่องทางการติดต่อช่างบิ๊กนะครับผมอันดับแรกเลยจะเป็น Facebook ของช่างนะครับ ช่างบิ๊กท่อซิ่งไทยแลนด์นะครับอันนี้จะเป็น แฟนตอบนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเพจที่สองนะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นรูปรถไถนะครับคูโบต้านะครับด้านบนจะเป็นรูปรถไถ แอล ห้าสิบ นะครับมีสองเพจแค่นี้นะครับที่ติดต่อช่างบิ๊กได้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนี่เลยครับผม โทรมาอาจจะไม่ได้รับนะครับเพราะว่าช่างอาจจะทำงานนะครับผม สำหรับใครไม่สะดวกบันทึกเบอร์ช่างไปไลน์จะเด้งเลยนะครับผมเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์เหมือนกันนะครับผมมีสามช่องทางนะครับผมในการสั่งซื้อสินค้าหรือติดต่อช่างนะครับ